สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ห่อถุงจั่นอินทผลัมนะครับ เราก็เริ่มห่อทยอยไปเรื่อยๆ ครับ ต้นนี้ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มีถุงสามเบอร์ครับ เบอร์ XL อันนี้เบอร์ XL แล้วก็เบอร์ L เบอร์ M ครับ ที่เราห่อสามเบอร์ เหลือจั่นหนึ่งครับ ต้นนี้ที่ยังไม่ทันได้ห่อ เป็นจั่นชุดสอง นั่นครับ แต่งลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็กำลังเริ่มห่อ ฝนก็จะมาหึมหำหึมหำอยู่นี่ นี่ครับ อันนี้ก็มีสามเบอร์กัน นี่เราห่อ XL แล้วครับนี่ XL เราห่อแล้ว ที่เหลือเบอร์ L เบอร์ M ครับ อันนี้เป็นจั่นชุดสองครับนี่ ยังไม่ทันได้แต่งลูกเลยครับ นี่ก็ห่อครับ ถุงนี้ห่อเบอร์ XL เหลือ นี่เหลือเบอร์ L นี่ครับ นี่ ห่อไปเรื่อยๆ ค่อยทำไปครับ ดูลูกดูครับ นี่กำลังสวย มาดูต้นนี้ครับนี่ ฝนตกมาใบไม้ใบหญ้าก็เขียวดีครับ ฝนตกเมื่อวานนี่ วันนี้ก็หึมหำหึมหำ จะตกไม่ตกนี่ลงเม็ดแล้วแหละ ห่อไม่ได้อีกแล้วครับนี่ ลงรถมาห่อ พอหน่วยเปียกเราก็จะไม่ห่อครับ ถ้าห่อไปมันก็จะไปความชื้นอยู่ในถุง เลยเราไม่ห่อครับ รอก่อนครับ นี่ครับ อันนี้ก็มีสามเบอร์เหมือนกันครับต้นนี้ มีสามรุ่นครับ อันที่ห่ออยู่นั่นเป็นจั่นรุ่นแรก จั่นรุ่นสองยังไม่ได้ห่อนะครับ